ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยาจะมารีวิว Sabina อีกแล้วนะคะ คลิปที่ สอง แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าคลิปแรกจ้า
คลิปแรกมีปัญหาก็คือว่าเอ่อมีบางทีที่แย้มี movement เกิดขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลบ้าง แย้ก็เลยตัดสินใจลบวิดีโอนั้นไป แล้วก็มาถ่ายใหม่ดีกว่าค่ะจัดระเบียบสังคมนิดนึงนะคะ
อ่ะวันนี้จะมารีวิว Sabina CrisCollection ครั้งที่ สาม แล้วค่ะ เป็น CrisCollection สาม นะคะ แล้วก็มีชื่อคอลเลกชันนี้ว่า Dancing on the Rainbow นั่นเอง ซึ่งออกแบบโดยพี่คริสหอวังนั่นเองนะคะ ไอดอลของใครหลายคนรวมไปถึงหญิงแย้ด้วยนะจ๊ะ โอ้หน้ามันเลยนะคะ เหนื่อยเอาไม่ใช่ อ่ะดูตัวนี้ก่อนนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่แย้ใส่ไปร่วมงานค่ะ ไปร่วมงานเดินแบบ แล้วก็เปิดตัวชุดชั้นใน Sabina CrisCollection ที่เดอะมอลล์บางกะปินั่นเองนะคะนี่สวยงามไหมคะตัวนี้จะเป็นแบบคอเซ็ตนะคะเขาก็จะมีคอเซ็ตค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันแต่เดี๋ยวยาจะใส่ให้ดู เดี๋ยวจะโชว์ตัวที่ไม่สามารถจะใส่โชว์ได้ก่อนนะคะ นั่นก็คือเหล่ากางเกงในนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้จะมาพร้อมกับกางเกงในแบบนี้น่ารักเป็นกางเกงในเอวสูงเหมาะสำหรับสาวๆที่แบบว่าเฮ้ยขี้อายขอใส่เอวสูงละกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีกางเกงในเอวต่ำต่างๆ ด้วยที่เป็นที่ฮิตกันสุดๆอยู่แล้วของ Sabina นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ ซึ่งคอลเลกชันนี้ออกแบบมาเป็นสีแบบพาสเทลมากแบบสำหรับสาวหวานนี่คือพลาดไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็มีหวานซ่อนเปรี้ยวนะจ๊ะ นั่นก็คือ G-string นั่นเอง โหดมากวิธีการใส่ค่ะ อันนี้ได้ไว้ด้านหน้า อันนี้ไว้ด้านหลังอ่ะลอนเลยอ่ะแล้วแต่ใครอยากใส่ยังไงก็เชิญนะคะ แต่อย่าใส่อย่างนี้ อย่าใส่อย่างนี้ <laughs> บ้าหรอล้อเล่น ใส่ G-string ไม่ได้จริงๆ รู้สึกไงก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกว่ามันขัดขัดๆนะคะ นี่ไงล่ะ น่ารักน่ารักเวอร์ อันนี้แบบธรรมดา ก็แต่ก็มันก็ไม่ธรรมดาเท่าไหร่นะ ก็แบบหวานหวานน่ารัก แล้วก็บางตัวก็จะเป็นลูกไม้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นลูกไม้หมดเลยก็เฮ้ยเซ็กซี่เซ็กซี่เวอร์เนี่ยดูดิ เห็นว่าลูกไม้หมดเลย ก็จะให้ความอ่อนหวานมากขึ้นนะคะ แล้ววันนี้แย้เพิ่งจะใส่ไปมีตัวหนึ่งนะคะ เป็นแบบตะขอหน้า เป็นตะขอหน้านะคะ ใส่แล้วแบบนมทะลักเต้าทะลุ <laughs> ไม่ใช่ นมทะลักมากเลยเป็นตะขอหน้าแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับกางเกงในของเขาก็น่ารักน่ารักมากเลย แล้วก็แต่ละตัวก็จะมีฟองน้ำที่แตกต่างกันนะคะ บางตัวก็แบบ soft ดุมบางตัวก็แบบดุมๆไปเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูขนาดฟองน้ำแนะนำว่าให้ไปที่ช็อปจะดีกว่านะคะอ่ะอันนี้เป็นยกทรงอีกตัวหนึ่งนี่ก็น่ารักประดับด้วยเพชรกรุบกริบตรงนี้เออไม่ใช่เพชรซาอุนะ เพชรอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จะเป็นลายแบบว่า cotton candy สายไหมนั่นเองหนึ่งเขตในกรุงเทพอ่ะไม่ใช่ อ่ะโอเค เดี๋ยวตัวที่เหลือเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบคอเซ็ตนั่นเองนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบสไตล์แบบนี้นะคะโอ้ยฉันรู้สึกว่าอยู่ฝรั่งเศสมากเลยใส่คอส่งคอเซ็ตอะไรอย่างนี้อ่ะตัวต่อไป ถัดมาค่ะเป็นตัวที่เรียบร้อยที่สุดในคอลเลกชันนะคะ มีขนนกประดับด้วยอ้าวยังเอามาออกมาไม่หมด ก็ตัวนี้มันจะสามารถที่จะดึงขนนกออกได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าจะเอาไปซักอย่างเงี้ยเราก็ดึงออกก่อน เพราะว่ามันเป็นกระดุมเม็ดๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปประดับกับตัวอื่นได้ นี่เห็นปะดึงออกได้เป็นกระดุมแป๊กๆ น่ารักนะ ตัวสุดนี้ เอ้ยตัวสุดนี้ ตุ้ย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี้จะเป็นชุดนอนนะคะ นี่ให้ดูแค่นี้พอ มันเซ็กซี่นะ ลักษณะเหมือนจะเป็นแบบเหมือนเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะ เป็นเป็นจัมสูทลงมาอย่างเงี้ย ฟิว ก็น่ารักดี เอาใจแฟนๆนะคะ สมมติใครมีแฟนก็ลองใส่ตัวนี้ดอนนอนดูสักยกหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ไปลองกันเองนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยละกันสำหรับ Chris Collection ครั้งที่สาม Dancing on the Rainbow by Sabina นะคะ โอเคปะบ๊ายบาย